คนไม่เคยเป็นไม่รู้หรอกว่ามันความความที่มันปวดเนี่ยมันเจ็บปวดมันปวดขนาดไหนเจ็บหลัง แต่ครั้งเนี้ยมันถึงขนาดร้าวลงขาก็เลย คือไม่ไหวอ่ะเดินเดินหรือนั่งก็เป็นแล้ว ก็เป็นมากเหมือนกับแค่ว่าไม่เคยไม่เคยนึกว่ามันร้าวลงขาแล้วอาการจะจะหนักขนาดนี้ลื่นล้มปวดมากนอนก็ลำบากกินยาแก้ปวด มันไม่มันไม่สามารถจะช่วยตรงที่เราปวดได้อะ ทนไม่ไหวแล้วทำไงก็ได้ให้ผมหายเจ็บก็พอดีน้องสาวแนะนำมาว่าอาการมันเหมือนของแกเปี้ย ก็เลยแนะนำว่าคุณหมอคนนี้ดีว่า ว่าเออมันใช้เวลาสั้น แค่คืนเดียวหลังจากที่ผ่าแล้วอะก็เดินได้ปกติทุกอย่างไม่เจ็บเลยเหมือนทำได้ปกติทุกอย่างน้องพูดมาในตอนแรกก็ไม่มันจะเป็นไปได้อะไรน้องว่ามัน เปิดปากแผลแค่นิดเดียวพอมาทำจริงๆแล้วมันมันมันเป็นจริงๆคือถ้ามาที่นี่แล้วผมบอกได้เลยว่าผมกล้ากล้าที่รับรับการันตีได้ว่าโอเคคุณมาเนี่ยไม่ผิดหวัง
โรงพยาบาล S Spine and Nerve S Spine Spine Expert.